เป็นไง ขี่ได้ยัง
หนูต้องขี่มอเตอร์ไซค์เป็นให้ได้
เออ ขี่ได้ยังอ่ะ เนี่ย เห็นไหม
แม่
แม่พาขี่เนี่ยล้อเดียวเนี่ย เดี๋ยวต่อไปก็เอาถอดล้อเนาะ เก่งมาก
แม่ค่ะแล้ว
มั่นใจยัง มามาแม่ดูแล มั่นใจยัง เห็นไหม หนูทำได้ไหม
ได้
มาเลย มาเลย ได้แม่กันให้อยู่ แม่กันให้อยู่
หมามันจะกัดหนูเนี่ยโอ๊ยหมาร้าย โอ๊ยหมาร้าย
โอ้ยเหยียบขี้หมาแล้ว ไปไปไป
หนูยังไม่เรียบ
อ้าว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 